แจ่มครับ ตัวนี้เป็นประกอบหนังครับ เบ็ดดำ ตอนนี้ที่โกดังครับ โกดังเก๋งซาวด์สตูดิโอ กำลังจะทำนะครับ นี่ขาทอม ตัวนี้เป็นตัวถูกนะครับ ไม่มีปัญญาซื้อครับ สาเหตุที่เลือก Pearl นะครับ Pearl มันเป็นกลองสไตล์คลาสสิกดีครับ แต่ก็ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงครับ ผมชอบที่ว่ามันเป็นคลาสสิกนะครับ เหล็กก็ยังคลาสสิกเลย นี่ประกอบมือหนึ่งครับ ประกอบมือ ไม่ได้ออกงานนะครับ แต่คือซื้อไว้ครับ เดี๋ยวมันไม่มีตังค์แล้วครับ ซื้อไว้ ตัวนี้ก็มีให้เช่าครับ เป็นของเช่านะครับ ในราคานี้ก็พอได้ครับ ตัวนี้อุปกรณ์ดนตรีผมรับนะครับ รับจะซื้อจะจ้างให้นะครับ ร้านไหนต้องการบอกเลยครับ มีหมดทุกแนวครับ มีหมดทุกอย่างครับ โกดังผมสุดยอดป่ะครับ มีฮอตมา ครับ กองเพลินครับ เดี๋ยวชุดหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเจาะมันนะครับ เดี๋ยวจะรอเจาะครั้งต่อไป อันนี้คือประกอบให้เสร็จก่อนครับ ตัวเนื้องานก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไล่ทีละสเต็ปครับ อันนี้จะเป็นน็อตครับที่เหลือ นี่จะเป็นเก้าอี้ครับ เก้าอี้นะครับ นี่แถมมา นี่เป็นนิตยสารของเกี่ยวกับเพลินนะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นแชร์ที่แถมมาครับ จะมีแชร์ มีแคสแล้วก็มีไฮแฮทอยู่ในนี้ครับ แต่ไม่แกะนะครับ นี่ก็จะเป็นขาครับ ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์มันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากลองเพลินครับ 16 บนล่าง บนล่าง เดี๋ยวประกอบทีละชิ้น เป็น floor tom floor tom นะครับ floor tom อันไหนบนไหนล่างต้องดูให้ถูกครับ <laughs> ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นบนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆ ครับ ตัวนี้บนนะครับ ใส่ฟอร์นะครับ ใส่ฟอร์ทอม หน้าบนนะครับ นี่หน้าบนนะครับ หน้าบนครับ ส่วนหน้าล่างจะเป็นตัวนี้ครับ จะไม่มีโลโก้ น็อตเขาจะเอามาให้แบบเหลือนะครับ ไม่มีก็ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ทีละหลักครับ ตัวนี้เป็นหกหลัก หกหลัก ส่วนตัวนี้เป็นหน้าล่าง หน้าล่างจะไม่มีโลโก้นะครับ เป็นหน้าบางครับ หมุนไปทีละจุด ทีละจุดนะครับ ตัวนี้ อันนี้รีวิวท้ายรถเลยนะครับ อยู่ที่โกดัง สไตล์จูนนิ่งของผมครับ หน้าล่างจะตึงนะครับ หน้าล่างจะตึง หน้าบนจะหย่อนนะครับ ตึงก็ไม่ตึงมากครับ ตึงพอประมาณครับ ตัวนี้เสร็จแล้วครับ ของเพลินนะครับ ฟอทอม ต่อไปจะเป็นทอมนะครับ ทอมหนึ่งนะครับ ทอมหนึ่ง จะเป็น 10 คูณ 7 นะครับ 10 คูณ 7 นะครับ ตัวนี้เขาใส่มาให้นะครับ ตัวนี้ รถโชว์ตัวนี้จะเป็นเจาะครอบบอดี้นะครับ เจาะบอดี้ แต่ก็ในราคานี้ก็สู้ได้ครับ เพราะว่าเพิร์ลรุ่นนี้มัน 9 พายครับ นะครับ 9 พายนะครับ ตัวนี้เป็น 9 พาย ถ้าป๊อปลาทั่วไปก็ 5 6 พายครับ สเต็ปผมคือหน้าล่างจะตึงครับ ต้องตึงก่อนนะครับ จะให้มันหน้ากลองมันขยายตัวครับ แล้วก็จูนนิ่งทีหลังครับ ตัวนี้เป็น 6 ครับ 4 6 ครับ หกตัวครับ ทอมแปด ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ อยู่นู่นครับ อีกหนึ่งกล่องทางนี้ครับ เป็นกล่องฮาร์ดแวร์แล้วก็ทอมที่เหลือ เป็นฮาร์ดแวร์ครับ นี่น่าจะเป็นขาครับ ขาแฉ ขาแฉ ตัวนี้น่าจะเป็นทอม 2 ทอม 2 ครับ อันนี้ทอม 2 สเต็ปเดิมครับ ทอม 2 ผมก็จะจูนนิ่งข้างล่างให้ตึงครับ ข้างล่างผมจูนตึงครับ ข้างบนก็จะหย่อน แล้วแต่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ จูนไว้ให้หนังมันตึงครับ ให้หนังมันขยายตัวครับ ส่วนทอมเสร็จไปแล้วครับ เดี๋ยวดูต่อว่ามีอะไร ตรงนี้อะไรวะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นขาไฮแฮทนะครับ ขาไฮแฮท เอ้ย ขาสแนร์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเก้าอี้กลองมั้ง อ๋อ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นกระเดื่องครับ กระเดื่องโซ่คู่นะครับ โซ่คู่ โซ่คู่ จะเป็น Pearl เป็น Pearl ครับ ของ เอา สวยครับ สวยครับ Pearl โซ่คู่ไปเลย จะเป็นรุ่นน้องของ Pearl อีลิมิเตอร์ครับ ตัวนี้ครับ ว่าคุ้มนะ คุ้มมาก โอเคครับ ทัชชิ่งก็โอเค ของใหม่โคตรฟิตเลย ดีครับ นี่สังเกตตัวนี้ครับ จะมีตัวล็อกเลยครับ รุ่นเก่าๆจะไม่ค่อยมีครับ โอเคนะครับ ถอดก่อน อะไรต่อคราวนี้ เหลืออะไร เหลืออะไร กล่องนี้น่าจะเป็นขาแขนว่า นี่ครับ กระเป๋าไม้กลองครับ กระเป๋าไม้กลองของเพลินนะครับ อย่างหนาเลยครับ อย่างหนาเลยครับ นี่ ไม้เมเปิลสองคู่ครับ อย่างดีเลยครับ กระเป๋าไม้กลองเพลินครับ โอเคเลย ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งครับ นี่คือ อ๋อ ขาเก้าอี้ครับ ขาเก้าอี้ แล้วก็ขาของฟลอร์ทอม ฟลอร์ทอมนะครับ ขาเก้าอี้ ขาของฟลอร์ทอม ดูกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้าย น่าจะเป็นสแนร์ สายสแนร์ ขายได้นะเนี่ย เนี่ย ว้าว ประมาณ 4.5 4.5 โชว์ สเต็ปเดิมครับ หย่อนก่อนครับ หย่อนก่อน ตัวนี้ 8 หลักครับ 8 หลัก เสียงดีนะครับ ผมว่าแก้ขัดได้เลย ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ